กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับผมเมื่อนี้อยู่น้ำผมเท่หน่อยหมอยล่ำดาบคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่กับนักร้องสายฟลุ๊คนิรุต
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ
ยังยังยังวันนั้นเห็นรายงานตัวเลยนะครับผมเปล่าเดี๋ยวบูเนาะตอนนี้เขามาแห่นะครับผมมื่อนี้ก็ งานงานบุญงานบวชนะครับผมที่นาคจ้างรถแห่คันบักใหญ่บ่แม่นรถแห่คันใดครับผมรถแห่เอกชัยมิวสิคธนพลซาวนะครับผมจากจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้รถแห่มาฮอดแล้วพวกเขาก็กำลังเตรียมการเตรียมของ
เอาแม่เราไปเห็นหยัง
อันนี้หลงนักร้องนี่หลงมาน้ำผมนะครับผมเขาก็มากับทีมงานสยามไลฟ์โชว์วันนี้มี ทีม พี ที บี ไลฟ์โชว์
หันมาอย่างพี่
อันนี้ก็
เบิ่งเบิ่ง
นี่เป็นอุปกรณ์ของเขาอันนี้ก็
ทายไอ้ายเลย
เพื่อนร่วมเดินทางของเรา
เออทายไอ้าย
มาประมาณจะปีแล้วว่าอาจารย์
สามปีครับ
สามปีแล้วนะครับผมอีแหล่นี่นะครับผม นี่นะครับผมพ่อหนาทักได้ทักทายกันได้นะครับผมอันนี้ก็อุปกรณ์ของเขาเตรียมของที่สิไป
ไม่ต้องหมุน
ไปทายแล้วนะครับผมไปทาย ตอนนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์นักร้องอีกคือเก่านะครับผมแบบตัวเป็นๆ
คือนิ่งใส่คนเบาอย่างเดียวที่เหลือเขาเสียไปตัดแต่
วู้ลงได้แล้ว
นี่น้องฟุก
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปครับ
ถอนถอนแมสได้บ่เนี่ย
หลังของน้ำเองความสะอาด
เขาอยู่น้ำกันดอกเขาบ่ได้นี่ดอก โอ้โห ยังรอเหรอพี่น้องคือ
ผมจะเบิ่งแมน <laughs> มีแตะน้ำ
อันนี้ฟลุ๊คนิรุตแน่นอนครับ
แมนครับอ่าเดี๋ยวผมเสียเบิ่งกันเสียเสียเสียทีมงานสยามเลยแล้วเบิ่งเสียแล้วเบิ่งเสียผม
นักร้องไหม อ๋อ
อันนี้เสียทีมไทยทำ
ผมหูแล้ว
อันนี้
ผมหูแล้ว
เสียรถแห่
มื่อนี้ผมมาเป็นนักร้อง
แมน
โอ
ครับมื่อนี้นักร้องไปเป็นตากล้อง
้
ผมสิไปทายแทนเราเออ
เอฟซีเอ้ยกุ้งตัวมือนี่เอ้ยกุ้งสุภาพวันเกิดเป็นตากล้องเองนี่กัน กับกล้องเลยตัวมือเนี่ย
มื่อนี้เขามาหลายเด้อครับคุณแม่อันนี้แม่แม่ของจันอามนะครับผมคุณแม่
แม่ผมเอง
อันนี้น้องน้องน้องไส้นะครับผม
น้องชายเกิงน้องสาว
เออน้องไส้เกิงน้องสาวนะครับผม บรรยากาศก็สุดยอดครับผมมื่อนี้เย็นดีนะครับผมเหี่ยแตกภาพภาพนะครับผม
เย็นแห้งครับ สิให้เบิ่งหุ่นโอ้ยห่มว่าสั่น
มื่อนี้เอาจากสองร้อยผลงานเพลงก็กลับเนาะฮะ
ประมาณนั้นแหละครับเจ้าตุเทียไปงานก็ห้าร้อยแต่ว่ามื้อนี้ผม แบบอยากให้มันซอบๆก็เลยขอแค่สองร้อยผลงานเพลงพอ
เออสองร้อยผลงานเพลงกับติปอีกจากสองหมื่นเนาะพอ
สำนั้นก็พอละ
สำหรับผู้ใดที่อยากติดตามผลงานก็ติดตามได้ทางรถแห่เอกชัยมิวสิก
ครับผม
หรือช่อง YouTube สยามไลฟ์โชว์แฟนเพจ Facebook สยามไลฟ์โชว์ หรืออยากเบิ่งบรรยากาศเลี้ยวๆนี่ก็ตามมาได้ครับผมช่อง แอล ดี Official นะครับผม
เออเดี๋ยวนี้เอง อยากถือซอย
<laughs> อยากดีไซน์เด้
อยากเป็นตากล้องเนี่ย
<laughs> ไปเลยครับผมเฮาเดี๋ยวเฮาไปลุยต่อครับรถแห่มาฮอดแล้วนะครับผม นี่ครับผมเบื้องหลังของพวกเขาก่อนสิได้เล่นแต่ละงานกันนี่แหละครับผม มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับผมกล้องผมก็อาจสิสั้นๆเนี่ยเด้อพี่น้องยังบ่ทันมีงบซื้อ แนวถือนะครับผมก็เบิ่งเลี้ยวๆแบบนี้ไปก่อนนะผม บ่มีเอฟฟงเอฟเฟกต์น้ำเขาเด้อพี่น้อง นี่ รถแห่กำลังถอยเขาซอยนะครับมื้อนี้จอดเล่น บ้าน ไอ้อิหยังก็แม่ หนองกลางดงอำเภอพยัคฆภูมิ
ตำบลพานแก่น
จังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิมนะครับผมผมก็นักอยู่ได้อพี่น้องผม อันนี้เป็นกล้องเป็นกล้องกล้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้ากันเลยครับ ผมตอนนี้เราก็มาพออีก ช่องใหญ่เพิ่นอีกช่องหนึ่งนะผมช่องนี้ ถ่ายทำ รถแห่เอกชัยมานานมากแล้วนะครับผมอันนี้เป็นช่องของ พี่ต้น ที ที บี Live Show นะครับวันนี้มาด้วยกันทั้งหมดสามคนเนาะแต่ว่าเห็นสอง แน่นเนาะ
แมน
อันนี้ อันนี้ไอ้เราก็มีช่องเหมือนกันนะครับช่องเอียงก็
เอส แอล เค Production
โอ้ เอส แอล เค Production ผู้ติดตามสองล้านนะครับผมหอดยังครับ
ย่างย่าง
ยังเนาะครับผมอันนี้ก็น้องไส้หลานะผมซื้อยังก็ครับ ฮะ โอ้น้องนกน้องนกนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถร่วมขบวนของเพื่อนนะครับผมนี่ก็ลังเตรียมอุปกรณ์ให้กันครับผม รถแห่คันเก่าคันเดิมนะผมพี่น้องเข้ามาในช่องผมนี่บ่มีรถคันใดหรอกครับส่วนหลายก็สิเห็นรถแห่เอกชัยนี่แหละครับผม คันบักใหญ่พี่น้องกำลังถอยเขาซอกเขาซอยนะครับผม บรรยากาศสดๆนะครับผมฝากพี่น้องทุกคนติดตามได้ทางช่อง YouTube แอล ดี Official ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังหาหม่องจอดอยู่พี่น้องทางเจ้าภาพเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอยู่ เป็นไดมื้อนี้ฮ้อนเนาะฮ้อนเนาะ
เย็นเหงื่อออก
ฮะ
ร้อนแต่ว่า
ถามว่าร้อนไหม
ร้อนมาก
ไม่สนดอกเออเหลียวเลยว่ะ อันนี้ก็ทางบ้านเจ้าภาพเพิ่นนะครับผมใส่แมสทุกคนนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศของผม สวัสดีพี่ต้นอันนี้พี่ต้นนะครับผม พี่ต้นของเขานะครับผมมานี่
ครับคนคนละครอบครัวครับ
ครับผม เหงาค่ะ นี่บรรยากาศนะครับผมนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งของมีกล้องนะครับผมตั้งของเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วรถแห่ก็อยู่ข้างหน้านะครับผม จังใดก็สิพาพี่น้องยาวทางรถแห่เพิ่นก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผม อีกจักหน่อยก็สิยาวนะครับผม
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคนเพิ่นได้อีหยังกินย่างไปพุ่น
โอ้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศพาเข่าพาพาเข่าเที่ยงมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเกี่ยมน้ำเพิ่นอยู่นะครับผม ครับ ว้าวนี่ครับผมสวัสดีจานนักดนตรีสุผู้สุคนครับผม ตอนนี้ทีมนักดนตรีเพิ่นก็กำลังสิ สิจังหันเขาโอ้แม่นกินเขาโอ้เอาละงามเลย นี่ต้าน้อยนะครับผมต้าน้อยต้าน้อย ครับผมสวัสดีครับครับ ครับครับ
เพื่อคนเมืองไหนคนกับมาดูหลายรอบไง
อันนี้จานบอสนี่จานบอส นั่นจานพิมพ์จานพิมพ์โอ้จานพิมพ์ก็อีกคือหิวเขาแห้งเนี่ยนี่เนาะใส่เสื้อสยามไลท์โชว์ด้วยโอ้น่ารักมากเลยนะครับผม
เกือบใส่ไว้แล้วดิ
อันนี้ก็โอ้บ่เอาเพิ่นดอกซื้อเห็นเบียร์แล้วผู้นี่เห็นในคลิปหลายกว่าหมู่เนาะ ดีกีตาร์ บ่แม่นเด้อ <laughs> จานกล้วยนะผมอู้กับเขาเป็นตาแซ่บให้พี่น้องคุณ
แม่นครับ
เอาเขาบ้านเจ้าภาพผมก็ว่าสิบ่กินผมก็สิกินอยู่ดอกนะครับผมขาดอย่างเดียวเนาะเหล้าขาวแม่นบ่
แม่นครับ
จานบอดว่าขาดขาดเหล้าขาวนะผมนี่กับข้าวบ้านเจ้าภาพนะผม มือกองกินกินหลายๆเด้อ ตาน้อย พิดไว้อายเขา <laughs> ระหว่างนี้เขาก็กำลังรอ check sound อยู่นะครับผมพี่น้องบรรยากาศ พระเอกกับนางเอกของเขาก็ถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน กำลังซุบซิบ กำลังซุบซิบอีหยังกันอยู่พวกครับ ทางนี้ก็กำลังเตรียมกองเตรียมกล้องนะครับผมเตรียมกล้อง ว่าพื้นตากล้องกำลังว่าพื้นตากล้อง ตอนนี้เราใช้ เราใช้ตัว แคนนอนเนาะนะตัวโซนี่วันนี้เราใช้โซนี่เจาะเอานักร้องนะครับทุกคน บรรยากาศแบบแบบฮ้อนครับกับพี่น้อง ต้องเจ้าภาพเพิ่นได้เอาพัดลมมาให้นักร้องนะครับผม ครับบรรยากาศ ฝากพี่น้องนะเด้อครับทุกผู้ทุกคนนะครับผมรับชมคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดติดตามน้ำนะครับเด้อกดเทียเดียวนะครับอย่ากดสองเทีย แบบจังครับมื้อนี้แบบจัง เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปหารถแห่นะครับ นี่บรรยากาศบ้านงานนะพี่น้อง นี่นะครับผม อันนี้นักร้องของเรา อันนั้นน้องป๊อปน้องป๊อปครับน้องฟุกนะครับผม กำลังกำลังกำลังเว่าพื้นตะกล้องอยู่แม่นเนาะ นี่ยักหนาพร้อมนะกำลังเว่าพื้นตะกล้อง อันนี้ก็ ทีม พี ที บี Live Show นะผมอันนี้ก็ อยู่คนละมุมมื้อนี้สิค้างาใหม่เนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้อง อดสาเอานะครับผม ทางเจ้าภาพเพิ่นก็กำลังเตรียมพิธีของเพิ่นอยู่นะครับผม เอาก็ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมน้ำกันแล้วกันนะครับผม